สวัสดีครับวันนี้พี่โอมจะมารีวิวการใช้ shader ใน Roblox นะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพสวยขึ้น แต่คอมต้องแรงมากๆนะครับ ซึ่งคอมพี่โอมนะครับใช้ CPU ของ AMD Ryzen 9 นะครับ 3900X นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดใช้ของ MSI นะครับ รุ่น B550 Gaming Carbon Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีแรม 32 กิกนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะกว่านี้ครับ เพราะว่าแค่นี้เหลือเฟือแล้วครับ แล้วก็กราฟิกการ์ดนะครับ
Okay.
ซึ่งขาดไม่ได้ครับในการจะทำ shader ให้ภาพมันสวยขึ้นครั้งนี้นะครับ พี่โอมใช้ RTX 3080 นะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่า RTX 3080 พอลง shader กับเกม Roblox แล้วเอาอยู่ไหมภาพจะกระตุกไหม ซึ่งเกมที่พี่โอมจะใช้ในวันนี้ก็คือ Arsenal นะครับ เป็นเกมที่ต้องใช้ frame rate ที่สูงใช่ไหมครับ ว่าถ้า frame rate drop มันก็จะแย่นะครับ เพราะเป็นเกมยิง แล้วก็เปิด shader ว่าภาพสวยแล้วก็ frame rate ที่สูงว่า frame rate จะ drop ไหม จะ drop จนแบบว่าเล่นไม่ได้เลยไหมนะครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ ครับเมื่อเปิด shader แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ภาพมันจะเหมือนจะเงาเงาหยดย้อยหน่อยนะครับ เราไปเข้าดูเกมกันดีกว่าครับว่ามันสวยขึ้นจริงไหม frame rate ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้าเกมยังอยู่ที่180นะครับ แต่ถ้าเล่นคงจะ drop นะครับ
Take care of next
นี่ครับ ภาพแสงเงาพื้นนี่อย่างเงาครับ
Hey,
ครับ
you got him.
ก็พอเล่นจริง drop ที่100ถึง120นะครับ แล้วก็มาดูดีกว่าครับว่าภาพมันจะโอเคแล้วครับ เล่นแล้วไม่เวียนหัวครับ ครับพื้นนี่แบบอย่างเงาอะครับ โอเคแล้วครับ มองทันครับ ไม่เวียนหัวแล้วก็ยิงไม่หน่วงครับนี่ครับยิงได้เยอะสบายมากๆนี่ครับยิงไม่หยุดนะครับ โอ้ย <laughs> ถือว่าแบบโอเคเลยครับ พื้นนี่แบบเงามากๆครับ แล้วก็แบบแสงทุกอย่างเลย ก็ถือว่า 3080 กับ Ryzen 9 เอาอยู่ครับ ไม่มีความแบบ รอโหลดแบบเหมือนยังไงเรียกว่า texture ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นตาม เร็ว
Wow, you blew his brains out.
ยิงรัวครับ
Nah.
Time's up!
เดี๋ยวลองอีกรอบนึงครับว่า จะเป็นยังไงครับ ถือว่าแบบประทับใจมากครับมันเป็น ไม่เคยลง shader มาก่อนถ้าน้องๆดูในคลิปที่ผ่านมาพี่ภาพมันไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับพอดีมีน้องคนนึงเขาบอกว่าเอ้าพี่ไม่ลง shader หลายๆคนเขาใช้ shader กันมันแบบภาพมันสวยขึ้นแต่คอมพี่ต้องแรงนะแบบ พี่ๆก็ลองดูครับว่าโอ้โห มันเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ
Kill them all! Make them suffer!
โอ้ยมีลุ้นขอให้ที่หนึ่งได้ไหมเนี่ย ครับส่วนเกมต่อไปที่จะลองก็จะเป็นเกม Adopt Me นะครับ ซึ่งพี่อยากรู้ว่าเจ้า Mega Neon Shadow Dragon ที่พี่ภูมิใจอะครับว่า มันจะสีเป็นยังไงมันจะสวยขึ้นเยอะไหมครับไปดูกันครับ นะครับเข้ามาในเกม Adopt Me นะครับภาพของ Adopt Me เหมือนจะเกมจะ ไม่แน่ใจว่า support หรือเปล่าครับเหมือนจะไม่ค่อย support เท่าไหร่ ภาพจะขึ้นเงาเยอะนะครับ
No.
อันนี้คือปรับแต่งมาแบบให้โอเคที่สุดแล้วครับ ก็คือภาพสวยขึ้นครับแต่เหมือนแบบ แสงมัน ภาพมันจะเงา มันเงาแต่มันแบบ หลอนๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ teleport ไปก่อน ลองโดดจากที่สูงนะครับว่ามันจะเป็นยังไง frame rate มันโชว์อยู่ที่ 200 นะครับ
Okay.
ถ้าเป็นเกมที่ไม่ได้เป็น first person shooting อ๋อนี่ตอนนี้100กว่าแล้ว โอเค ควงเมาส์ก็จะอยู่ drop อยู่ที่ 80 ถึง 120 นะครับ ภาพก็สวยนะครับ ภาพสวยขึ้นเยอะครับ พื้นนี่เงาวับเลย เงาวับ ก็ถือว่าสวยครับ ใช้ได้เลย
Okay.
ใช้ได้ Diamond Unicorn ก็ แต่ว่าพอเป็นเมนูครับ มันจะ มึน มันสวยแบบแปลกๆครับ แบบกระจกกระจกไงไม่รู้ นะครับ เดี๋ยวใช่พอเข้าเมนูเละเลยครับ
No.
เดี๋ยว โดยรวม ถือว่า สวยครับ แต่สวยแบบหลอนๆนะครับ มันดูแบบ
Okay.
แปลกๆ แก้วๆไงไม่รู้ครับ ถ้าจะให้เอามา cast หรือ stream มองว่าไม่น่าจะ work อันนี้ไม่น่าจะ work
No.
เพราะว่าภาพมันแปลกๆครับ อันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้องๆที่อยากให้พี่โชว์สเปคคอมวันนี้พี่ก็โชว์นะครับว่าสเปคของพี่เป็นยังไง สรุปนะครับก็คือ RTX 3080 เอาอยู่ทุกสถานการณ์ครับ ปรับสุดทุกอย่างแล้วลง shader ปรับสุดแล้วก็ เสียงพัดลมไม่ดังเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังชิวๆอยู่ครับ เอาอยู่ครับ แล้วก็ลองเล่น Arsenal Frame Rate ก็ไม่ตกเลยนะครับ แล้วก็ ภาพสวยขึ้นมากๆ แต่มีบางเกมอย่าง Adopt Me ครับที่โชว์อยู่ภาพมันแก้วๆหลอนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย